รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต ที่ผ่านเข้ามาทางฆานทวารประตูคือจมูก รสารมณ์ อารมณ์คือรสที่ผ่านเข้ามาทางชิวหาทวารประตูคือลิ้น โผฏฐัพพารมณ์อารมณ์คือโผฏฐัพพะสิ่งที่กายถูกต้องที่ผ่านเข้ามาทางกายทวารประตูคือกาย ธรรมารมณ์อารมณ์คือเรื่องรูปเสียงกลิ่นเป็นต้น ในอดีตที่ผ่านเข้ามาทางมโนทวารประตูคือใจ อารมณ์เหล่านี้เป็นที่ตั้งแห่งราคะหรือโลภะก็มี เป็นที่ตั้งแห่งโทสะก็มี เป็นที่ตั้งแห่งโมหะก็มี เมื่อเป็นที่ตั้งแห่งราคะหรือโลภะผ่านเข้ามา ราคะหรือโลภะก็เกิดขึ้นในจิต เมื่อเป็นที่ตั้งแห่งโทสะผ่านเข้ามาโทสะก็เกิดขึ้นในจิต เมื่อเป็นที่ตั้งแห่งโมหะผ่านเข้ามาโมหะก็เกิดในจิต ราคะหรือโลภะ โทสะและโมหะที่เกิดขึ้นในจิตนั้นปรากฏในความรู้สึกของทุกๆคน
สวัสดีท่านผู้ชมครับต้อนรับกลับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนต้น เมื่อเทปที่แล้วนะครับก่อนหน้านี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระราชานกวีนะครับท่านผู้ช่วยเจ้าวาด wat praram9 กาญจนาภิเษกท่านได้เมตตานะครับให้ คำจำกัดความนะครับของสมาธิในหลักพุทธศาสนาว่าคืออะไรแล้วก็ได้อ้างถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสอนว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยทำให้เรานั้นชำระล้างนะครับอาบน้ำภายในก็คือทำความสะอาดจิตใจได้นะครับซึ่งถ้าไม่มีวิธีนี้แล้วการที่จะเข้าไปทำให้จิตใจเราสะอาดผ่องใสนั้นไม่สามารถที่จะทำได้เลยนะครับสบู่แชมพูฟอกได้แค่ภายนอกนะครับแต่ภายในนั้นต้องใช้การฝึกเจริญสติต้องใช้การทำสมาธิครับวันนี้ในช่วงที่2ของรายการนะครับเราก็ได้รับความเมตตาเช่นเคยนะครับจากพระเดชพระคุณเราจะมานมัสการเรียนถามท่านกันครับว่าวิธีที่เราจะฝึกนั้นจะต้องฝึกยังไงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสเป็นบุญของเรามากๆเลยครับเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านพร้อมๆกันนะครับกราบนมัสการครับท่านคุณครับ
เจริญพร
ครับเทปที่แล้วท่านคุณให้ ความเรียกว่าคำจำกัดความนะครับแล้วก็บอกประโยชน์คร่าวๆให้เราเห็นแล้วครับว่าสมาธินั้นดีมากนะครับช่วยทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยสะอาดผ่องใสเป็นการชำระภายในนะครับคราวนี้หลายคนหลายท่านที่ชมก็คงสงสัยแล้วก็อยากจะเริ่มผมคิดว่าหลายคนอยากจะเริ่มฝึกกันแล้วครับวันนี้จะมานมัสการเรียนถามท่านว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยครับมีสำนักมีอะไรอยู่มากมายหลายหลายที่ด้วยกันนะครับแต่วิธีฝึกในหลักพระพุทธศาสนาหรือในทางที่พระองค์ได้ทรงสอนไว้เนี่ยท่านเจ้าคุณจะแนะนำว่าเราจะเริ่มฝึกเริ่มปฏิบัติเรื่องสมาธิยังไงดีครับ
การฝึกสมาธิ เราส่วนใหญ่ก็มักจะคิดว่า เราต้องปลีกวิเวก
ครับ
ต้องหาเวลาไปอยู่ในป่าในเขาต้องหยุดงานหรือว่าต้องไป
อืม อืม
อยู่ในวัดในถ้ำในภูเขาที่เงียบที่สงบแล้วก็ไปนั่ง
ครับ อืม
อันนี้ก็อยากจะ ทำให้มันทันสมัยขึ้นนะ
ครับผม
ว่า
ในยุคปัจจุบันที่แบบโลกเปลี่ยนไปมีโลกออนไลน์แล้วมีเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้แล้วครับ
ในยุคปัจจุบันนี้ ใช่ฮะ ก็เลยอยากจะเจริญพรญาติโยมทุกท่านว่าการที่เราหาสถานที่
ครับ
มันไม่สำคัญเท่ากับเรา หาวิธีหายใจให้ถูกต้อง
อืมครับ
ไม่ว่าที่ไหนก็ตามที่เราไปเนี่ยเราต้องหายใจ
อยู่ตลอดเลย
นั่งอยู่บนเครื่องบินก็หายใจ
ครับ
นั่งรถก็หายใจ
อืม
เดินก็หายใจนอนก็ยังหายใจเลย
ครับ
อิริยาบถไหนบ้างที่ไม่หายใจไม่มี
อืม
ฉะนั้นคำว่าอานาปานสติหมายถึงหายใจเข้าออกมันเป็นวิธีฝึกที่
อืม
ธรรมชาติให้เรามาตั้งแต่เกิด
ครับ
เพียงแต่ขั้นตอนของเราเนี่ย เรายังไม่รู้ว่ามันสำคัญอย่างไรการหายใจเนี่ย
ครับ
ฉะนั้น เอาเป็นว่า ฝึกที่ไหนก็ได้ทำที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้
อืม
นานแค่ไหนก็ได้ถ้าเราต้องการแล้วสั้นแค่ไหนก็ยังได้ด้วย
ครับ อืม
ยังสามารถที่จะให้พลังงาน เพราะมันเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ที่เราสามารถจะเสียบปลั๊กได้ตลอดเวลาปลั๊กไฟที่เราเสียบเนี่ยนะจะต้องหาไฟใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ว่าแบตเตอรี่ทางด้าน ร่างกายทางด้านจิตใจของเราเนี่ยมันสามารถจะเสียบปลั๊กได้ทุกที่ที่เราหายใจได้
อืมครับ
เราตั้งประเด็นอย่างนี้ก่อน
ครับ
ประเด็นต่อมาก็คือ วิธีฝึกให้ได้ประโยชน์ ทันทีเลย
ครับ
สมาธิเนี่ย นั่นก็คือ เราจะต้องหาอิริยาบถที่เราเหมาะสมยกตัวอย่างเช่นถ้าคนป่วยติดเตียง
อืม ครับ
เอาลุกขึ้นมานั่งไม่น่าจะได้
อืมเดินยิ่งหมดสิทธิ์เลยนะครับ
เดินก็ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าเป็นคนวิ่งมาราธอนอันนี้วิ่งได้
ครับ โอเคครับ
ถ้าเป็นคนออฟฟิศ
อาคนนี้นั่งได้
นั่งได้
อยู่
นานๆไปไหนไม่ได้ก็นั่ง
ครับ อยู่หน้าโต๊ะครับ
จะต้องมีเวลาให้ตัวเองอย่างน้อยเนี่ย3 นาที5 นาทีเนี่ยเพื่อที่จะหายใจให้ถูกหลัก
ครับ อืม
ถ้าเป็นคนขับรถ
ครับ
ขับทางไกล7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเนี่ยสมาธิเสียละ
อืม ครับมันล้าแล้วนะครับ
ล้าควรจะมีเวลาออกไปเดินแล้วก็ไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจ ทำโยคะยืดเส้นยืดสาย
ครับอืมเปลี่ยนอิริยาบถ
หลังจากนั้นเปลี่ยนอิริยาบถล้างหน้าล้างตาแล้วก็มาหลับตานิ่งๆหายใจ
ครับ อืม ครับ
ให้เป็นบุญหายใจให้เป็นทุนหายใจชาร์จแบตเตอรี่ก่อน
ครับ
นะหรือถ้าเป็น นักศึกษา อ่านตำรับตำราอ่านไปเล่นไลน์ไปอ่านไปเล่น
อืม ตาล้าหมดแล้วครับ
อะไรไปเนี่ยตาก็จะล้าก็จะไม่มีสมาธิในการอ่านอันนี้ก็ต้องทิ้งให้ชัดเจน
ครับ อืม ครับครับ
หรือเวลาจะเข้านอน อย่างน้อยที่สุดก่อนนอนประมาณ 1-2 ชั่วโมงเนี่ยควรจะหยุดการเล่น
พักสายตา
พักสายตาการสื่อสารไม่งั้นเรื่องราวที่เราดูเนี่ย
พักสมองนะครับ อืมมันกระตุ้น
มันจะไปตีกระตุ้นไม่ให้เราหลับลึก
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งมีผลต่อความเสื่อมโทรม
มันเข้าไปอยู่ในเขาเรียกจิตใต้สำนึกอะนะครับ
ในร่างกายของเรา
ครับ ครับ
อันนี้มัน จะไปโปรแกรมข้อมูล
อืมครับ
เลวร้ายเช่นเรื่องสั่นสะเทือน
หนังผงหนังผี
สารพัดอย่างเนี่ย
ยิงกันฆ่ากันสารพัดอย่างนะครับโอ้
ภาพที่เราสยดสยองเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะเข้าไปหรือเรื่องราวที่ทำให้เรา
สะเทือนใจนะครับ
สะเทือนใจถกเถียงกันด่าว่าด่าทอกันหรือภาพ
ครับ ครับ ครับ
หวาดเสียว
โอ
ที่เขาเอามาลงใน
้
YouTube แล้วก็หยุดซะ2
ครับ
ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ให้เป็นชั่วโมงอ่านหนังสือดีๆ
อื
ให้เป็นชั่วโมงชำระอารมณ์ชำระใจให้ตกตะกอน
ม ครับ
นี่เราเตรียมตัวแล้วนะ
ครับ
นุ่งผ้า หลวมๆอาบน้ำชำระร่างกายอย่าทานอาหาร
อืม ครับ
หนักแน่น
ไม่งั้นมันย่อยแล้วก็ง่วงนะครับ
ย่อยไม่ไหวมันจะง่วงนะ
ครับ
ตัวเบาแล้วก็เอาละเสียงไม่มีละ ถ้าจะเปิดดนตรีก็เบาๆ
ครับ
ถ้าบางคนต้องการดนตรีนะ
ครับ
แล้วก็หามุมที่ตัวเองคิดว่า เป็น มุมที่ สบาย
อืม
มุมที่สบาย
ไม่มีเครื่องรบกวนเข้ามากระทบนะครับ
ไม่มีเครื่องรบกวนต่างๆเนี่ยเราก็มา ทำความเข้าใจมันเอาอิริยาบถนั่ง
ครับผม
อิริยาบถนั่ง ถ้าอิริยาบถนั่งเนี่ยง่าย คนก็ จะถนัด ก็คือนั่ง ในที่ทำงานในที่ไหนที่ไหนก็ตามทีนายกรัฐมนตรีก็นั่งในเก้าอี้นายก
ครับจริงๆทำสมาธินั่งเก้าอี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิครับ
นั่งเก้าอี้ก็ได้บนเครื่องบินเนี่ยบิน10 ชั่วโมงไปยุโรปเนี่ย
ครับ
โอ้โหโอกาสทำสมาธิได้เยอะเลยเพราะยังไงก็เอนนอนไม่ได้ถ้าไม่ใช่
อืม
first class business class เนี่ยนะ
ครับ ครับก็นั่งอย่างเดียวเลย
นั่งอย่างเดียวเลยนั่งสมาธิไปเลย
<laughs> ครับ ครับอืม
นั่งตรงๆเสร็จแล้วก็หายใจให้เป็นบุญ
ครับ
ลึก ยาวแล้วก็กั้นเอาไว้3วินาทีแล้วก็ปล่อยออกมาช้าๆ
ตอนประทานโทษนะครับตอนที่เราหายใจออกนี่ออกทางจมูกหรือทางปากดีครับเนี่ยอ๋อแต่เข้าทางจมูกนะครับครับ
ออกทางปากเข้าทางจมูกนะ ลึกๆแล้วก็ส่ง ลมหายใจเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงสมอง แล้วก็
กั้นไว้พักหนึ่งนะครับ
ที่เรากั้นไว้เพราะว่าเราต้องการเอาออกซิเจนไปผสมกับเลือดของเราเลือดเนี่ยมันเดินทางช้านะ
ครับ
แล้วก็เอาไปเลี้ยงสมองเลือดเหมือนน้ำออกซิเจนเนี่ยก็เหมือนกับปุ๋ย
อืม ครับ ครับ
สมองเหมือนกับรากไม้
ครับ
ดูดจูด
ที่ท่านคุณให้หยุดคือเหมือนกับให้ปุ๋ยซึมเข้าไปก่อนใช่ไหมครับไม่งั้นบางคนรีบปล่อยออกเลยยังไม่ทันเข้าไปเลย
ใช่ ให้น้ำวิ่งเข้าไป
ครับ ครับ
ผสมปุ๋ยได้ที่เสร็จแล้วก็มันก็ดูด
อืมครับโอ้โฮน้อยคนนะครับที่สูดเข้าไปแล้วจะหยุดนะครับให้ได้ดูดซึมได้ซึมซับแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็รีบหายใจทิ้งออกมาเลยโอ
หยุด ใช่ฮะ <laughs> ใช่ฮะนั่น้คือหายใจปกติธรรมดาซึ่งมันบางทีเนี่ยร่างกายมันก็พอไปได้แต่ไม่พอจะสงบไม่พอจะสงบไม่พอจะเกิดสมาธิ
ครับ ครับแต่มันได้ไม่เต็มที่ อ๋อครับ ครับครับ
เวลาที่เรา จะยิงปืน
ครับ
เนี่ยหยุดหายใจเลยนะ
อาใช่ครับเขาต้องสูดแล้วกั้นหายใจนิ่งเลยครับ
ยิงลูกศรก็เหมือนกันลูกดอกก็เหมือนกัน
ครับ อืม
หรือจะ จ้ำลงไปในสระว่ายน้ำ
ครับ
ต้องหายใจลึกๆแล้วก็ กระโดดลงไป
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ หายใจลึกยาวช้าทั้งสิ้น
ครับ อื
อ้าว
ม
ถามว่านอกจากลึกยาวช้าแล้วอะไรต่อไป
ครับ
อะไรต่อไปคือเร็วเบาถี่
เร็วเบาถี่ครับ
สังเกตดูนะ เร็วเบาถี่เราปิดปากแล้วทีนี้เราไม่หายใจเข้าทางไหนแล้วเอา
อันนี้คือ
จมูกอย่างเดียว
ขั้นต่อไปถูกไหมครับ
ขั้นต่อไปต่อเนื่องเลย
ครับๆต่อเนื่องเลยครับ
10 ครั้ง10 ครั้งแล้วก็
นี่
ลึกยาวช้า ขั้นต่อมาเร็วเบาถี่อีก10 ครั้ง แล้วก็ลึกยาวช้า นี่เซตที่2แล้วนะ
ครับ
เซตที่3เร็วเบาถี่ แล้วก็หายใจลึกยาวช้า ครั้งที่11แล้วก็ ลองสัก3เซต
ครับ
3เซตนะ10บวก1สังเกตดูว่า มันจะนิ่งขนาดไหนร่างกายเรา ที่เขาบอกว่าอยู่กับปัจจุบันนี่ก็คืออยู่กับอารมณ์ที่เราหายใจเข้าออกนี่แหละ เพราะว่าการหายใจเนี่ยมันไม่มีอารมณ์ ไม่มีอารมณ์
โอ้ครับครับ
แล้วมันจะรู้สึกง่วงบางทีเนี่ยเหมือนอยากจะนอนเหมือนอยากจะหลับใช่ครับ
เออมันจะผ่อนคลายนะครับอยากจะพักจริงๆนะครับอืม
อยากจะพักหรือบางคนเนี่ยทำไปทำมาเนี่ยจะรู้สึกว่าฝึกนานๆเข้า เกิดปีติ
ครับ
ปีติเป็นยังไงอาการของปีติ อาการของปีติก็จะมีอาการน้ำตาไหลบ้างขนลุกบ้าง
อืม
มีแสงขาวนวลบ้างหรือบางทีก็
ครับ ตัวเบาเลยนะครับเบาโล
ตัวเบาหรือไม่มีตัวตนบางทีหาย
่ง หายไปเลยครับ
อุ้ย ตัวเราหายไปไหน
กายหาย
หาบางคนก็มาจับดูว่า
<laughs> ขาหายยังอยู่เปล่า
เรายังอยู่ไหม
<laughs> ครับ
อย่างนี้ก็มี
เออ
เพราะฉะนั้น อาการอย่างนี้เขาเรียกว่า ปีติปีติตัวนี้
ครับ
ได้จากการนอนหลับลึกโดยธรรมชาตินะได้จากการนอนหลับลึก 8ชั่วโมง
อืม ครับ อืมเป็นสมาธิแบบธรรมชาติด้วย
ธรรมชาติแต่ถ้าเรานอนหลับ
ครับ
ไม่ลึกไม่ถึง 8ชั่วโมง
ครับ เข้าไม่ถึง
เราก็เอาตัวนี้แหละ
อ๋อนี่มาเสริมนะครับอา
ใช่3 นาทีเนี่ย
ครับ
เราก็เสวย
ปิติ
ปีติประมาณ1 นาที 1นาทีเท่ากับหลับลึก1ชั่วโมง
ช่วงสั้นๆครับเพราะว่ามันอิ่ม
มันจะ ชาร์จแบตเตอรี่เหมือนกับเครื่องชาร์จที่ดีอ่ะ
อา ครับเหมือนกับ fast charge เลยใช่ ไหมครับเออไม่ต้องแบบทั้งคืนแต่นี่แค่แบบ
fast charger เนี่ย recharger เนี่ย ใช่
แป๊บเดียวนะครับได้เข้าเต็มที่เลยอื
แป๊บเดียว เข้าเต็มที่เลย ก็จะเหมาะสำหรับคนที่1ปวดลูกตาเนี่ยอย่างเงี้ย
มครับ อ้อครับ
2ปวดหัว3เกร็ง มือไม้มันเกร็งแล้วตัดสินใจอารมณ์หวั่นไหวนะ
ครับ อืม
พอเราทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะเลือดมันไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย
ครับ
ยิ่งถ้าเรามี น้ำร้อน
อาน้ำอุ่น
น้ำร้อนน้ำอุ่น
ครับผม
น้ำเย็นใส่ขนาดนี้นะ 3 ต่อ 3ต่อ1 อันนี้เป็นน้ำร้อนเทเข้าไปนะ
ผสมในขวดนะครับ ครับ ประทานโทษน้ำร้อนกี่ส่วนนะครับถ้างั้น
น้ำร้อน
3น้ำเย็น 1
3 น้ำเย็น
น้ำปกติ1 ครับ
1 ปกติ1 เอามาใส่ตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้นะคุณโยม
ครับ ครับ ให้เลือดเวียนใช่ไหมครับ
โอ้โหคนที่เป็นไมเกรนคนที่เลือดหนืด
อา ครับ ครับ
คนที่พังผืด นะเอามาใส่นี่วาง
ครับ
วางวางนี่ตรงเข่าอย่างเงี้ยก็ได้นะ
ครับผมครับตรงข้อพับนะครับ
หรือ น่องน่องหรือเหยียบลงไป
ครับ ครับที่ฝ่าเท้า
ที่ฝ่าเท้าเหยียบไว้
ครับครับ
แล้วก็กำไว้
ครับ
ทำได้หมดเลยนะ
เออ
ก็ประมาณใส่ทีนึงก็ประมาณ 3-4 ขวด
ครับผมครับ
ได้ อันนี้ 3-4 ขวดพร้อมๆกันนะ
หลังจากทำสมาธิแล้วเออ
หลังจากทำสมาธิแล้ว
ครับ
หน้าจะแดงเลือดจะวิ่ง
ครับ
เลือดจะวิ่งเสร็จแล้วก็จะ
อืม
เหงื่อแตกออกมา
โอ้เป็นการระบายของเสียออกนะครับอาครับครับ
ของเสียออกมาอันนี้ทางด้านร่างกายมันจะช่วยอย่างมากเลยแล้วจะหลับสบาย
ครับ อืม อืมจะผ่อนคลาย
คนที่นอนไม่หลับผ่อนคลายใช่ฮะ
ตัวเบาครับครับ
เพราะฉะนั้น มันต้องช่วยกันระหว่างความสมดุลของร่างกายกับจิตใจทางอารมณ์เนี่ยจะต้องมีความเกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกัน
ครับ อืมครับ
และสมาธิตัวนี้จะเป็นสมาธิที่ สมดุลกายสมดุลใจ
ครับสองอย่างเลย
สม
ครับ
ดุลอารมณ์
อืม
แล้วก็สมดุลโลกสมดุลธรรม
ครับ
เราไม่ต้องปลีกวิเวกไป หนีกิเลส
สถานที่ไกลๆอะฮะ
ใช่ฮะ ถ้าเราหนีกิเลสไปอยู่ในที่ที่ไม่มีกิเลสเราจะรู้ได้ยังไงว่า
ครับ เราจะไม่เห็น
จิตของเรามีพลังเพียงพอ
ครับ อืมที่จะต่อสู้กับกิเลส
ที่จะต่อสู้
ครับ
เราต้องอยู่กับกิเลสแต่ไม่ให้กิเลสมันขย้ำเรา
อืม ครับให้เห็นเห็นเลยแต่ว่ามีวิธีจัดการโดยการใช้สติใช่ไหมครับครับ
ใช่ฮะ ใช่ ก็เอาพิษงูนั่นแหละมาทำเซรุ่ม
อืมครับ
เอาไวรัสนั่นแหละมาทำวัคซีน
ครับผมครับครับเข้าใจแล้วครับ
เราเอาธรรมะ
อืม
เอากิเลสนั่นแหละมาผลิตธรรมะ
ครับ
ให้มันอยู่ด้วยกัน
ครับ
เพราะฉะนั้น สมาธิเนี่ยมันเป็น อุปกรณ์สำคัญสำหรับคนมีกิเลส
อืมครับ
สำหรับคนมีกิเลสถ้าเรามีสมาธิแล้วมี สมาธิมันก็จะควบคุมสติผลิตสติ
ผลิตสติมาควบคุมครับอารมณ์ครับครับ
ควบคุมอารมณ์ จะราคะจะโทสะจะโมหะอิจฉาพยาบาทจะโลภ
สมาธิสติอารมณ์โอเค ครับ
จะโกรธจะแค้นจะอะไรต่างๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วคนเนี่ยแต่มันไม่เกิดโทษ
อืม ครับ ครับเพราะว่ามีสติมาคุมอารมณ์ได้ครับครับ
มีสติ มาคุมอารมณ์ได้
ครับ
มีดก็พกแต่ไม่ต้องเอาไปแทงใครปืนก็พกแต่ไม่ต้องเอาไป
อืม ครับ เอาไว้ดูแลความปลอดภัยให้คนไม่ดีกลัวเป็นป้องปรามนะครับไม่ได้ไปรังแกเบียดเบียน
ใช่ฮะ ใช่ ใช่ฮะเหมือนคนขับ เครื่องบิน
ครับ
ขับรถยนต์ขับอะไรที่มันเร็วอะนะ
ครับ
ถามว่าเขามีสติไหม
อืม
โอ้โหมากๆเลยเขามีสมาธิไหมมากๆเลย
อืมครับ
ไม่รู้สุนัขไม่รู้จักรยานจะตัดหน้า
ครับอืม
ไม่รู้รถคันหลัง คันหน้าจะเบรกเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
มันก็มีสติ อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น อานาปานสติ ผลิตสมาธิสมาธิ ผลิตสติสติควบคุม
อืม อารมณ์
อารมณ์อารมณ์
ครับ
บังคับจิตนะ
ครับเป็นอาหารของจิตใจเลยอารมณ์เนี่ย
อารมณ์บังคับจิตขึ้นอยู่กับว่าอารมณ์ประเภทไหนที่มันจะบังคับจิตให้ไปทำ
ครับ ครับ ครับ
สั่งจิตให้ไปทำทำผ่านอะไรผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจให้เตะให้ต่อย
อืม มือไม้ของเราครับร่างกายครับ
ให้ยิงให้ฆ่าให้ฟันให้แทงหรือว่าให้ยิ้มให้ร้องเพลง
อืม
มันขึ้นอยู่กับอารมณ์แล้ว
อืม มาจากอารมณ์ล้วนๆเลย
มาจากอารมณ์ล้วนๆเลย
โอ้โฮเพราะงั้นฟังดูอย่างงี้แล้วสติสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะชีวิตเราถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ฮะ
อารมณ์ที่ขับเคลื่อนมาได้ก็ถ้ามองหมุนย้อนกลับไปก็มาจากสิ่งที่เข้ามากระทบใช่ไหมครับไม่ว่าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้ากระทบแล้วเกิดไม่มีสติใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ใช่
สติมันเกิดเองไม่ได้ต้องมาจากการฝึกอานาปานสติที่ท่านเจ้าคุณได้ยกตัวอย่างไว้ใช่ไหมการสูดลมหายใจเข้า
ใช่
ลึกยาวแล้วก็สั้นถี่2อย่างนี้ที่เราฝึกกันนะครับตัวนี้ฝึกบ่อยๆจะทำให้เกิดสติใช่ไหมครับและสตินี่แหละเป็นตัวไปกรองแล้วไปควบคุมอารมณ์อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับอารมณ์ที่ไม่ดีก็กรองทิ้งออกไปเหลือแต่อารมณ์ที่ดีไว้ก็จะทำให้เราเนี่ย เรียกว่ามีการกระทำออกมาทั้งมือทั้งตาทั้งคำพูด
ใช่
ออกมาดีใช่ไหมครับก็ทำให้เราอยู่ด้วยกันได้อย่าง
ใช่
สันติสุขมีความสุขใช่ไหมครับก็จะสุขทั้งเรียกว่าสุขทั้งกายคือไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายใครแล้วก็สุขทางด้านจิตใจด้วยนะครับโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องมือสำคัญของโลกเลยนะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะชาติไหนภาษาไหนสุดท้ายแล้วจริงๆก็
สุขทางด้านจิตใจด้วย
ต้องอยากให้มีทุกคนอยากมีอารมณ์ดีด้วยกันทั้งนั้นใช่ไหมครับ
มันเป็นสิ่งที่น่าคิดมากเวลานี้
ครับ
คนเมื่อ
อืม
เอาชนะตัวเองไม่ได้ก็คิดจะไปเอาชนะคนอื่น
อืม
คนที่รบราฆ่าฟันกันทุกวันนี้เป็นศึกสงคราม ก็เกิดจากการที่
ชนะตัวเองไม่ได้ทั้งนั้น <chuckles> ครับ
พ่ายแพ้ตัวเอง พ่ายแพ้อารมณ์ตัวเอง
ครับ
คิดหาทางออกไม่ได้ก็
อืมไปลงข้างนอก
คิด จะไปเอาชนะคนอื่นมองคนอื่นเป็นศัตรู
อืม ครับ
เพราะอะไรเพราะมองไม่เห็นว่าศัตรูในใจของเราเนี่ย
อืม
คืออะไร
อืมครับ
เราพ่ายแพ้เสียแล้ว
ครับจริง
พอพ่ายแพ้ปั๊บเราก็ไปเอาคนอื่นเป็นศัตรูมันง่ายเนี่ยมันง่ายแต่หารู้ไหมว่านั่นน่ะคุณกำลัง
อืม ครับ อืม เพิ่มปัญหา
เริ่มสร้างปัญหาหายนะแล้ว
ครับกลายเป็นสงครามกลายเป็นอะไรที่เราเห็นกันนะฮะรบกันที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะฮะมากมายเต็มไปหมดครับ
มากมาย ฆ่ากันตายสารพัดอย่างแล้วสติปัญญาของมนุษย์ที่
ครับ อืม
เป็นเลิศเนี่ยก็คิดผลิตอุปกรณ์ที่จะมาฆ่ากัน
โอ้ครับไปทำอาวุธสงครามทำขีปนาวุธใช่ไหมครับโอ้โหเดี๋ยวนี้กดกันจากเสี้ยวไอ้ฟากโลกหนึ่งไปหาอีกฟากโลกหนึ่งได้แล้วกดทีนึงโอ้โหทำลายล้างน่ากลัวมาก
ใช่ฮะ และในระนาดเลยคราวนี้
ครับ คนเป็นหมื่นต้องเดือดร้อนนะครับ
ใช่ ฉะนั้นสมาธิที่ต้องการเนี่ยหรือที่เรียกว่า mindfulness เนี่ยนะ
ครับ
ผู้นำของโลกที่
มีอำนาจ <laughs>
มีอำนาจนะ มีอำนาจจะฆ่าไม่ฆ่ามีอำนาจจะ
ครับครับ เอาเปรียบทุจริตไม่ทำนะครับ
ทุจริต ไม่ทำทุจริตมีอำนาจจะสั่งการ
ครับ อืม
อะไรต่างๆเนี่ย
ที่จะไปเบียดเบียนเขาอะนะครับ
เบียดเบียนเขาให้ร้ายเขาเอารัดเอาเปรียบ
ครับ ครับ
ฉกฉวยโอกาสที่ดีของคนอื่นมาเป็นของตนเนี่ย
ครับ
มันก็
จะไม่ทำ
ทำให้เขา ยับยั้งชั่งใจทันแล้วก็ไม่ผิดพลาด
อืม ครับ
ฉะนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่โรงเรียนที่
สถานศึกษาต่างๆนะครับ
สถานศึกษาหรือสถานประกอบการจะต้องฝึกสติ
อืม อืมครับ
ของผู้ประกอบการของผู้คนเนี่ยให้มากเข้าไว้
ครับ ครับ
ให้มีความรู้สึกว่าสติมันเป็นสิ่งจำเป็นที่มีความสำคัญ
อืม ครับ
ทุกเสี้ยววินาทีแม้แต่เคี้ยวอาหารไม่มีสติก็
อืม อืม เคี้ยวปากตัวเองลิ้นขาดครับ
ไม่แน่ กัดลิ้นตัวเองได้
ครับครับ
ใช่
โอ้ครับฟังดูนี่แล้วโอ้มีประโยชน์จริงครับวันนี้นะครับเรียกได้ว่าการฝึกอานาปานสติเนี่ยดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยแต่ว่ามีผลยิ่งใหญ่นะครับนี่เรียกว่าเมื่อมีสติดีแล้วสติไปควบคุมอารมณ์โอ้โหโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจนะครับคนที่สามารถที่จะสั่งซ้ายสั่งขวาคนที่จะสั่งให้ประเทศเนี่ยทำในสิ่งที่ผิดก็ได้ทำในสิ่งที่ถูกก็ได้ถ้าขาดสติตรงนี้ไปแล้วโอ้โหโอกาสที่จะพาคนส่วนมากเดือดร้อนหรือแม้กระทั่งทำให้โลกหายนะเนี่ย
ครับ ใช่
ได้เลยนะครับโอ้โหนี่ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านผู้ชมครับแหมฟังดูแล้วยิ่งใหญ่กว่าที่เรา คิดไว้เลยนะฮะบางทีการดูลมหายใจนะฮะไม่ได้ใช้อุปกรณ์ไม่ได้ใช้เครื่องมือไม่ได้ใช้เงินไม่ได้เสียเวลาอะไรเลยนะครับ ทำได้ทุกเมื่อนะครับเมื่อทำแล้วเกิดประโยชน์มากมายมหาศาลกับจิตใจของเรากับคนที่อยู่รอบๆตัวเรากับประเทศของเราแล้วก็กับโลกใบนี้นะครับทราบนี้แล้วโอ้โหการทำสมาธินั้นไร้ขอบเขตนะครับไร้ชาติศาสนานะครับไร้อายุนะครับไม่มี ตรงนั้นที่จะมาเป็นเครื่องกั้นขวางเลยครับแค่เราหายใจอยู่แค่เราหายใจเป็นทำตามที่ท่านเจ้าคุณบอกนะครับที่เราทบทวนกันมีทั้งสั้นแล้วก็มีทั้งแบบยาวนะครับทำแบบนี้สลับกันดูซิแล้วเราจะเห็นเลยครับว่าสติเกิดขึ้นสติจะรักษาอารมณ์ทำให้อารมณ์ของเรานั้นทำแต่สิ่งที่ดีครับแหมวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับเราไปกราบนมัสการลาท่านเจ้าคุณพร้อมๆกันนะครับกราบนมัสการท่านคุณอย่างสูงนะครับเมตตาให้ข้อคิดของเราในวันนี้นะครับและคิดว่าประโยชน์จากการทำสมาธิในวันนี้ท่านไปฝึกกันนะครับฝึกแล้วท่านได้ประโยชน์แล้วท่านช่วยไปขยายผลนะครับให้คนรอบๆตัวท่านได้ทำแบบนี้รับรองเลยครับว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมและทีมงานคงต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับฝึกสมาธิทุกวันนะครับเพื่อความสุขของตัวท่านเองและโลกใบนี้ครับธรรมะสวัสดีครับ
ขอเจริญพร
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทิน ใจ